วันนี้ข้าวผัดครั้งแรกของWAAWAค่ะ เติมน้ำตาล เติมซีอิ๊วค่ะ อีกนิดนึงค่ะ โอเค อ่ะ มีแอปเซนเซอร์ เช็คเช็คเช็คอีกเช็คอีก อีกนิดนึงค่ะ ได้อีกนิดนึง โอเค ไปข้าวผัดค่ะ คลุกให้ทั่วๆเลยนะคะ แววเชฟน้อยของเรา พอไปไหวไหมนี่ สนุกไหมคะWAAWA ผัดข้าวผัดครั้งแรกในชีวิต ไม่ใช่แค่ผัดข้าวผัดครั้งแรก เพิ่งเห็นการผัดข้าวผัดครั้งแรกด้วย
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพอมันสุกได้ที่ก็จะเป็นข้าวผัดเหมือนที่หนูเคยกินทุกครั้งอะ
จะคล้ายๆของตัวเองค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้ก็ตักลงชามเลย โอ้โห
หนูอยากโดนข้าวผัดที่หนูทำเองค่ะ
ซูซาซูซาช่วยทำ sound effect ให้ อ่ะ เสร็จแล้ว โอเค
อ่ะมามีกิน มามีอ่ะกินหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ